อ่าหลังจากคลิปที่แล้วที่จูเอ่อรูดหัวแขนเยอะๆแล้วเอ่อทำวิธีเย็บให้ดูนะคะ เราก็มาดูงานที่ออกมานะคะว่าเวลาออกมาแล้วเพื่อนๆหลายคนอาจจะกังวลว่ามันเป็นย่นๆแล้วเวลาไปรีดมันจะออกไหมนะคะนี่จูก็เลยเอาเอาที่รีดเก็บงานแล้วมาให้ดูนะคะเนี่ยค่ะพอเวลาเราทำเสร็จนะคะ จากที่เราเย็บแล้วมันย่นๆนะคะ อ่าตัวที่แล้วจูทำเป็นตัวสีดำนะคะ ตัวสีดำรีบส่งงานลูกค้าไปแล้วค่ะ ก็เลยมาทำตัวใหม่ในไซส์เดียวกันเนาะมันก็จะรูดหัวแขนเท่ากันนะคะเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราไปรีดออกมาแล้ว มันก็จะเห็นไหมคะเพื่อนๆมันจะปกติเนาะ เนี่ยปกติเลยค่ะ ก็จะเรียบปกตินะคะ แล้วเดี๋ยวจูจะไปโพ้งอีกทีหนึ่งเราก็มาดูด้านนอกกันนะคะ ดูด้านนอกกันนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะ เก็บ งานเป็นปกตินะคะ ไม่ได้มีอะไร นะคะไอ้ส่วนเก็บงานรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวจูเอ่อโพ้งแล้วจูก็จะไปรีดอีกเก็บทีหนึ่งให้แขนมันสวยงามนะคะเนี่ยค่ะไอ้ส่วนที่ควรระวังก็คือจะเป็นเกณฑ์ผ้าด้านหลังนะคะ เพราะว่าอันนี้จูตัดเป็นเกณฑ์เฉลียงเนาะตัดเป็นเกณฑ์เฉลียงเวลาตัดเป็นเกณฑ์เฉลียงอย่างเงี้ยค่ะด้านหลังด้านหลังที่เราวางเกณฑ์ผ้าลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีปัญหานิดนึงเพราะฉะนั้นจะต้องไปรีดเก็บให้ดีๆอีกทีหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นอะไรที่เอามาให้เพื่อนๆดูเนาะจะได้สบายใจเวลาถ้ารูดหัวแขนเยอะๆแล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ